สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างแล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย นอนที่ไหน
วัน วันนี้เราอยู่ที่
แพ แพ
เอ่อเรือนแพผา
ชม
เปรียง
ผาเลือง
ผาเลือง
วง
เมืองเฟือง
วังวิว
วังเมือง วัง
วังวิว
วังวิว เราอยู่ที่ไหนคะ
แพค่ะแพอันนี้เรากำลังทานหมูกระทะ
หมูกระทะเลยชุดเท่าไหร่เนี่ย
สี่ร้อยหกสิบบาท
อ่า
ไทยค่ะ
สี่ร้อยหกสิบบาท
ไทย
สี่ร้อยหกสิบบาทไทยก็
สี่ร้อยหกสิบบาทไทยก็กี่บาท
ประมาณสองแสนเก้าหมื่น
สองแสนเก้าใช่ใช่สองแสนเก้า
กีบ กว่า
สองแสนเก้าค่ะกระทะนี้
enjoy อะไรครับ enjoy ไหมครับ
เป็นจอยหมูกระทะค่ะ
enjoy ไหม enjoy ไหมครับ
Enjoy
แปลว่าอะไร enjoy
มีความสุขสนุก
เนี่ยยิ้มหน่อยดิ หน้าบูดเลยไม่ enjoy แล้ว
หลับก็หลับมากกว่าเขา
ก็เหนื่อยนะไม่ไม่สบาย
วันนี้ วันนี้ตั้งแต่ตีห้านะคะเรา
อ่าหมุนหมุนไปทาง
เราผจญภัยตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะ ตื่นมาแล้วก็ไปผา ตอนนี้
ผาน้ำไส้ปีนผาน้ำไส้
เห็น อ่าเห็นบันไดที่ไหน
กลัวไปหมดค่ะ
ปวดแข้งปวดขา
เอา เอาเอาจานออกมา
เห็นบันไดแล้วกลัว
คืออ่า
เอาจานออกมา
ตอนนี้เรามากินหมูกระทะครับที่อ่าแพ แพผาเลืองวังวิวนะครับก็
วางเลยวางเลย
ก็บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ก็มีแพต่างๆ
เอาช้อนหรือเอาตะเกียบ
สองสามยี่ห้อบริษัทนะครับ
ตะเกียบอยู่นี่
ก็มาปลูก อันนี้แม่น้ำนี่แม่น้ำลิก แม่น้ำลิกนะครับ อ่าอันนี้ข้างหน้าหลังผมนี่เป็น อ่า ผาตึ้งข้างหลังนี่ก็เป็นผา ผาผาเรื่องเป็นชื่อของนะเพราะนั้นก็
อืม
ก็ นานๆมาเปลี่ยนบรรยากาศในการนอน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 แพเมื่อกี้ถามเขา เมื่อกี้มีคนถามว่าขอโทษเสียงแหบนะครับ แต่ละคนทุกพลภาพหมดเลย
โหทุพพลภาพเลยเหรอ
อันนี้ ปวดขา อันนี้ขาเจ็บไหลทะลื่นตกเขา อันนี้ ฝีภาษาโคราชภาษาทางโคราชเขาเรียกฝีลอย แบบมือไม้อ่อน
คืออะไร
เนี่ย
ฝีฝีลอยใครใครไม่มีเรี่ยวมีแรงแล้วภาษาของบ้านผมภาษาโคราชเขาเรียกฝีลอย
เนี่ย
แต่ผมนี่ก็เสียงแหบมาหลายวันแล้วครับไปเล่นสงกรานต์
ไข่ไข่อยู่นี่ค่ะไข่อยู่นี่
<coughs> ขอโทษ
ผมก็ใกล้ใกล้แล้ว
อะไรครับ ตากล้องกับขา
ผมไม่มีเสียงแล้ว
ตา
ตากล้องขึ้นไปสิบเมตรก็ตก
ตากล้องคือ
ถลายลงมา
แต่ละคน ไม่มี อะไรที่สมประกอบเลยครับ เปลี่ยนกันทุกคนครับเออจะคุยถึงอะไรนะ เออมา มานานๆจะได้มานอนใน เรือนแพ
เรือนแพ
พอดีก็ปีที่แล้วมานอนที่หนึ่งปกติผมไม่เคยนอนที่ไหนเลยครับเพิ่งมี เอ่อเกษียณอายุราชการก็มานอนติดใจครับ ได้พาพี่น้องเรามามาอีกนะครับรู้สึกว่าเมื่อกี้มีคนหนึ่งถามว่าถ้าน้ำมันขึ้น เรามันจะไปจมเหรอ จมไหมเขาบอกจมไหม
ไม่ค่ะ ถังน้ำถังน้ำมันจะมันจะอยู่ข้างล่างนี้มันจะเป็นถังน้ำนะคะประมาณ
ทำแบบแพไง เขาก็ทำแบบแพ
ประมาณร้อยลูกค่ะ ไม่ต้องกลัวมันก็จะขึ้นตามกระแสน้ำค่ะ เราก็กลัวว่าวันนี้ฝนมันก็ตก
อืม
นอนนอนอยู่ลอยจะลอยไปไหนก็ไม่รู้ ก็เลยถามเขาค่ะ
ตามนั้นเลยครับรู้ว่ามันไม่มีปัญหา ห้องน้ำก็ห้องน้ำในตัว นะครับหลังละ
สะดวกสบาย
ตรงมาหลังพันห้ามีไฟฟ้าด้วย
Wi-Fi ก็มี
ไฟ
ห้องแอร์ด้วย
แรงด้วยนะคะ
ห้องละพันห้าเออถือว่าจองผ่านทาง ทางแอป แอปอะไรนะ
Agoda
Agoda ก็ได้เมื่อกี้ผมถามเขา ผ่านทางแอปอ่าเว็บไซต์ผาเรือนแพผาเรืองวังวิวก็ได้เป็นภาษาไทยนะครับ อ่าเป็นผู้หญิงชื่อคำ ครับวันนี้ก็มา enjoy ครับ อ่ามา มายากไหม
ก็ไม่ยากนะ
ตามถนน
ไม่ไม่ยากค่ะ
น้ำกัน
เพราะว่ารถไปรับ
รถไปรับ
เราเหมาเราเหมารถ
เรามีเพื่อนชาวลาวให้ไปรับครับ
เช่ารถ
เพื่อนกันเองไปรับแล้วก็ให้ค่าน้ำมันอะไรนิดหน่อย ให้ค่าแรงนิดนึงก็มากันนั่งได้เจ็ดนะครับเต็มที่แต่ว่าเรามาแค่ห้าคน คนขับคนหนึ่งเป็นหก ก็สบายสบายนะครับ ก็ คำไหนนอนนั่นนะครับอยากไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยไม่ต้องมีพิธีรีตองนะครับ หลงนี่กับหมุนกลับอะไรเงี้ย จี พี เอส ก็บอกได้ครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวลครับเราก็มาครับทริปเราอยู่สบายๆนะครับ คืนนี้คิดว่าอ่าคำถามสุดท้าย จะถามว่า เอ่อ คิดว่าจะนอนหลับไหม
วันนี้คิดว่า น่าจะเกิดความกังวลนะคะ กังวลเพราะว่าปวดเมื่อยเนื้อตัว แล้วก็จะต้องตื่นเช้ามาจะต้องซ้อมใส่บาตรอีกนะคะ
ซ้อมใส่บาตร
ไม่รู้ว่าจะหันทางไหน มุมกล้องอยู่ทางไหน ต้องตื่นขึ้นมาซ้อมแต่ตีห้า
เตรียมชุดมายัง
เตรียมชุดมาพร้อมแล้วนะคะค่ะ
ชุดอะไรคะไทยพิมาน
ผ้าผ้าไทยผ้าไทย
ผ้าไทย
ผ้าถุง มีผ้าสบาย
นี่สบายบ่งบอกความเป็นลาวนะ
ถ่ายภาพให้ด้วยนะคะ
โอเคครับเฮ้ย
นอนไม่หลับเพราะจะต้องกลัวมาซ้อมใส่บาตรนี่แหละค่ะ
ต้องตื่นมา
มันไส้
เดี๋ยวก็เปลี่ยนกัน
เป็นไง พอไหมคืนนี้คิดว่าหลับไหมคะขาขาได้เลือดนะครับไหลแบบตึ้ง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 โอ้ยสงสารตาสงสาร กินยาแก้ปวดเมื่อกี้เป็นไงคิดว่าวันนี้นอนหลับไหมคะ
หลับค่ะเพราะว่าเหนื่อย
หายหายปวด เหนื่อยเนาะโอเค แตงหลับดีอ่ะเพราะกินได้ครับกินได้หมดนะครับเนี่ยเป็นไงคะคิดว่าหลับไหม
หลับค่ะ หลับทุกวัน
หลับหลับดีด้วย
นะ หลับดีด้วยค่ะ ทุกเวลาด้วย ขอบคุณ ขอบคุณวันนี้นะคะ ขอบคุณเอ่อ ครูคงนะคะ เพื่อนกันเนี่ยแหละ ที่ที่คอยดูแล แล้วก็ช่วยเหลือ ตอนขึ้น ตอนขึ้นแล้วก็ตอนลงด้วย นะปลอดภัยดีก็เพราะครูคงนี่แหละค่ะขอบคุณมากๆพาขึ้นเขา
พาขึ้นเขาต้องถามว่าขึ้นไง ขึ้นเขา
ขาขึ้นเขา
เขายาวสูงเมตร
สามร้อยแปดสิบเมตร
สามร้อยแปดสิบเมตร ดูเดินสามร้อยแปดสิบเก้าดูง่ายๆแล้วเกือบสนามบอลแต่ไม่ใช่ครับ
แต่มันเป็นทางชัน
ชันคานยิ่งไปกว่านั้น
แล้วมันก็ลื่น
ลื่นด้วย
เมื่อคืนก่อนฝนตกกระหน่ำหนักมา
ฝน อืม
ก เช้ามามันก็
มันลื่น
ลองไข่ไข่
เผอิญหยุด ปีนก็เป็นคิวแรกที่ขึ้นครับ
เราเริ่ม เราเริ่มเราเริ่มเดินกี่โมงเมื่อเช้า
เราคิดว่าตอนลงน่ะมันจะสบายกว่าตอนขึ้น แต่วันนี้ตอนลงมันไม่สบายนะคะ เพราะว่ามันลื่น
อืม
ถลายตึ๊ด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 ไปเบรกอยู่ที่ต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งถลายมาเรื่อยๆค่ะ แขนขาเสื้อผ้ากระเป๋าดูไม่ได้เลยค่ะ มีแต่ขี้โคลนค่ะทั้งนั้นเลย ถลายไถลงมา
ครับก็เป็นแบบเล่าสามวันสามสามคืนไม่ซ้ำคำ
จัด จัด จัดหกสิบเอ็ดปี
ซายิดอะไรเซยิดอะไรซายิดเอาวันมาเที่ยวอายุหกสิบเอ็ดปีครับนี่ครับ
ครูโอบอกครูโอบอก
เออครูโอ๊คบอกโอเคครับ
ของครูโอเท่าไหร่วะยี่สิบ
ครับก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะอย่าเพิ่งปิดนะครับอ่า
ไม่
ตากล้องเป็นไงบ้างความรู้สึกครับ
ก็สวัสดีค่ะ
กลัวน้ำ
<laughs> กลัวน้ำค่ะ
อะไรนะกลัวน้ำน้ำข้างหลังกลัวไหมเนี่ยถามกลัวไหม
กลัวน้ำ
ไม่ไม่
กลัว
ก็ก็นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อย
เหรอ
นิดหน่อย
นิดหน่อยแต่ไม่แสดงออกค่ะ
ก็โอเคค่ะแต่ว่า
โอเคนะ
ค่ะ เก็บความรู้สึก <laughs> ไม่แสดงออก
ไม่ใช่ไม่เอาแต่กลัวเออโอเคครับวันนี้ก็เอ่อกินอะไรได้บ้างครับเย็นนี้
อือฮึ อือ ก็เดี๋ยวทานหมูกระทะค่ะ
มาม่าไปแล้วหนึ่งกล่อง
หมูกระทะครับ
ส้มตำ
ส้มตำ
แล้วก็มียำยำ
อันนี้ตำอะไรครับตำอะไรตำอะไร
ตำลาวค่ะ
ตำลาวลาวคักๆไหมครับ
ลาวคัก
เราของแท้
ๆ ค่ะ เพราะว่าลาว
คนลาว
เรา
ตำ
ตำ
ตาม
<laughs> ลาววันตำก็ว่ารสชาติลาวคักๆเป็นแบบไหนครับต้องเป็นแบบไหน
อืม เอ่อ เค็มนำค่ะ
ปลาร้า
เค็มนำ
เค็มนำค่ะเค็มเผ็ด
ปลาร้าเยอะ
เค็มเผ็ด
ค่ะ
ปลาร้า
ค่ะ
ปลาร้าจากไหนครับเมืองไทยไหม
อืมเห็น
ๆใส่
น่าจะเป็นปลาร้าขวดหรือเปล่าคะ เห็น เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เห็นมี
ปลาร้าขวด
ป ปลาร้าขวดแล้วค่ะ
โอเคอาจารย์จะปิดปิดรายการนะครับโอเคครับเพราะนั้นก็เราก็มา enjoy ครับ eating ค่ำคืนแห่งการมีความสุขฝนพรำๆเล็กน้อย สบายให้ห่วงครับเราใกล้จะตายแล้วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราอายุเยอะแล้วเราจะไปเที่ยวทั่วโลกนะครับเราไปตรงไหนก็ได้ที่มีพอมีตังค์เหลือห้าบาทสิบบาทแล้วก็ไปครับ
เพราะอายุเยอะ
ไปไม่ได้แล้วค่ะ
ไปได้เหรอห้าบาทสิบบาท
ไปไม่ได้หรอกค่ะห้าบาทสิบบาทนะคะ
ทำงานเพื่อเที่ยวครับ
คืออะไรอะเราต้องใส่ไหม
ไม่ได้ทำงานเพื่อเก็บโอเคอะไรนะ
ใบอะไรคะ
ไหน
ตอนแรกนึกว่าใบกะเพรา
เออไม่ใช่ไป
ต้องใส่ไปไหมคะใส่เนาะ
กระเพาะอะไรก็ไม่รู้
ไปเลยเนาะ
นะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนร่วมทางขอบคุณไม่ขาดไม่ได้คือเอ่อโชเฟอร์ชาวลาวชื่อ สุริยา สอเสือสระอุลอลิงสลียอยักษ์สระอา ภาษาลาวรอเรือลิคำนี้เขาใช้ลอลิงนะครับสุริยา ไทยก็ไปปรับไปเป็นรอเรือสุริยาแต่ภาษาลาวสุริยาเป็นพื้นฐานรากฐานของไทยแล้วนามสกุล อะไรชนะ ชัยชนะชัยชัยชนะ
ชัยชนะ
ชัยชนะครับขอบคุณหลายๆครับ ร่วมทุกข์ร่วมสุขคนประโยชน์จริงๆก็สุขสนานดีครับขอบคุณครับครับวันที่สิบแปดเมษายนหกแปดครับสิบแปดเมษายนหกแปด มีเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับสวัสดีครับขอบคุณเรือนแพทำให้เรามีประสบการณ์ดีๆครับสวัสดีครับโอ้ โห
เสียงไม่มี